ครับก็สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ ทุกครั้งที่จะมีลูกค้าสั่งเข้ามานะครับทางร้านก็จะต้องทดสอบเตาก่อนส่งทุกครั้งนะครับสำหรับเตารุ่นนี้เป็นรุ่นเตาทำขนมครกขนมไข่และขนมครกสิงคโปร์นะครับเป็นเตาขนมครกสแตนเลสนะฮะสองหัวเตานะครับสองหัวเตานะครับรุ่นนี้ก็ มีเตาเป็นแบบวาล์วโยกนะครับแล้วก็เดินด้วยสายแก๊สอย่างดีทนแก๊สทนน้ำมันนะครับ ทนความดันถึงสองร้อยหกปอนด์เลยนะครับสำหรับสายอันนี้นะครับซึ่งความร้อนของเตาขนมครกเนี่ยมันจะมีอยู่ด้านหน้าเนี่ยเราก็ต้องใช้สายแก๊สดีๆนะครับเพื่อว่าจะเพื่อความปลอดภัยและก็ทนทานนะครับรุ่นนี้ก็ประกอบด้วยเตาวาล์วโยกนะครับนะใส่สังเกตวาล์วโยกก็คือว่าเวลาปิดก็จะเป็นแบบนี้เวลาเปิดก็ดึงมาหาเรานะครับก็สังเกตได้นะครับว่าตอนนี้เปิดหรือปิดเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของเราที่เราเคยชินบางทีเราเปิดแก๊สทิ้งไว้นะฮะเปิดเตาทิ้งไว้แล้วมาเปิดแก๊สเรามาจุดปรากฏว่าแก๊สเนี่ย มีเต็มแล้วนะครับเพราะเราไม่รู้นะครับ ซึ่งเป็นวาล์วแบบอื่นไม่ใช่วาล์วโยกนะครับเราไม่รู้ว่าเปิดแก๊สเราจุดเข้าไปมันก็จะปึ๊บปั๊บเข้าตัวเราบางทีแขนเขินขนหายเลยนะครับรุ่นนี้ประกอบไปด้วยนะครับฝาปิดอลูมิเนียมนะมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็ เบ้าขนมครกมาตรฐานยี่สิบแปดหลุม นะครับ เบ้าขนมครกมาตรฐานยี่สิบแปดหลุมเดี๋ยวเราจะลองไฟให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับฝาปิด เบ้า ยี่สิบแปดหลุม แล้วก็แผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยเรามาดูแผ่นกระจายความร้อนนะครับ เราใช้เหล็กแผ่นหนานะครับใช้เหล็กแผ่นนะครับไม่ใช่สังกะสีนะครับเพราะฉะนั้นโดนความร้อนเนี่ยก็ไม่บิดไม่งอง่ายขึ้นนะครับไม่บิดไม่งอนะครับก็คืองอเอ่อถ้าเป็นสังกะสีเนี่ยพอโดนปุ๊บก็งอเลยนะครับส่วนเตานี่นะครับเราจะมียกขึ้นมาให้เห็นนะครับยกขึ้นมาเพื่อเราเวลาวางแผ่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยเปลวไฟเนี่ยก็จะไม่โดนปิดนะครับถ้าไม่มีตัวนี้ยกขึ้นมานะครับบางยี่ห้อบางรุ่นไม่มีนะครับพอวางปุ๊บเนี่ยวางแผ่นกระจายความร้อนไม่ได้พอวางปุ๊บมันจะไปปิดรูเลยนะครับส่วนแผ่นกระจายความร้อนเนี่ย จะช่วยให้บังลมได้ด้วยแล้วก็แผ่ความร้อนแล้วก็ทำให้ประหยัดแก๊สทำให้เตานั้นความร้อนทั่วถึงนะครับทีนี้เรามาลองดูไฟกันนะครับ ครับอันนี้เป็นตัวปรับอากาศนะคุณลูกค้าอย่าปิดนะครับปิดหมดก็หม้อมันก็จะดำนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ไฟสวยครับสำหรับยี่ห้อนี้ไฟสวยมาก ลืมเปิดแก๊สหรือเปล่า อ่านี่ครับเมื่อกี้ลืมเปิดแก๊สครับอ่านะฮะ เป็นเป็นไฟเนี่ยนะอย่างเงี้ยหม้อจะดำเราก็ปรับนะปรับได้นะฮะเนี่ย แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ปรับไฟแบบนี้นะครับปุ๊บ ติดแล้วครับ ครับ ก็ทุกครั้งนะครับที่ลูกค้าสั่งเข้ามาเราก็จะลองไฟก่อนก่อนส่งให้ลูกคุณลูกค้านะครับไฟก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเขียวๆอย่างนี้ให้ความร้อนสูงแล้วก็ประหยัดแก๊สด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าถ้าจะวางแผ่นกระจายความร้อนนะครับเพื่อความไม่ให้ตกใจนะครับก็คุณลูกครับจุดเฉพาะวงในก่อนแล้วค่อยๆวางแผ่นลงไปนะครับ พอวางแผ่นลงไปแล้วเราก็ค่อยมาปรับนะครับตรงนี้นะครับก็ใช้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับคุณลูกค้านะครับเตารุ่นนี้สามารถทำเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ได้นะครับอ่าขนมครกขนมครกสิงเบ้าอย่างนี้นะครับเป็นขนมไข่ก็ได้ขนมครกสิงคโปร์ก็ได้เพียงแต่ว่าเปลี่ยนแค่เบ้าก็ใช้ได้เลยนะครับทีนี้เราก็ จะคืนนะครับสำหรับคุณลูกค้า ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับก็สนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับสินค้าทุกตัวนะครับมีปัญหา คุยกันทาง Facebook ทาง ไลน์ ได้เลยนะครับเราก็จะดูแลให้นะครับ ว่าตลอดการอายุการใช้งานของคุณลูกค้าเลยนะครับ ว่าช่วงนี้ เตาเป็นยังไงนะครับแก้ไขอย่างไรนะครับเราก็แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าก็คุยกับผมเลยทาง ไลน์ ทาง Facebook เลยนะครับก็เป็นช่องทางที่สะดวกสบายนะครับสำหรับคุณลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับหวังว่าทางร้านคงได้บริการลูกค้านะครับสวัสดีครับ